สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะ พามารู้จักกับเครื่องรีดนมแพะนะครับ ที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับ ตอนนี้ลูกแพะที่ฟาร์มเรา แยกนมคือคลอดมาแล้วไม่ให้กินนมแม่เลยนะครับ ก็ใช้รีดนมกับแพะนมก็คือจะมีซาแนนกับแองโกนะครับ แล้วทีนี้มันใช้คนรีดอ่ะมันใช้เวลานาน ก็เลยทดลองสั่งเครื่องเนี่ยครับเครื่องรีดนมแพะ ถังนมเจ็ดลิตรนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ มาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า หน้าตาผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ เห็นจากรูปแล้วก็เขามาส่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้หน้าตาเครื่องรีดนมแพะเนี่ย มันหน้าตามันเป็นยังไง ราคาไม่แพงนะครับ ราคาถูกราคาชุดเนี้ย สองพัน กว่าบาทนะครับ ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง แล้วเย็นนี้ก็จะเข้าไปรีดที่ฟาร์มนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตอนรีดด้วยนะครับ นี่เปิดมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง นี่ อะไรไม่รู้นะครับ นี่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน แต่อันนี้รู้แล้วก็มีถังหนึ่งถังนะครับ อันนี้คือถังหนึ่งถังเดี๋ยว ผมให้ดูดีกว่าว่านี่แล้วก็อุปกรณ์ อันนี้น่าจะเอาไว้จุก จุกจุกใส่นมแพะนะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เครื่อง รีด น่าจะเป็นอันนี้นะครับ เครื่องที่ใช้รีด ส่วนการทำงานเป็นยังไงยังไม่รู้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อเอาออกมาก่อน ออกให้หมดก่อน นี่ นี่หมดแล้วนะครับ ทั้งหมดมีอยู่เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวในช่วงเย็นเราจะไปดูกันว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ย ก็ อลังการดีนะครับ สองพัน กว่าบาท รู้สึกว่ามันได้มาก็เยอะดี แต่ว่าการใช้งานเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการรีดจริงกันนะครับ เอาครับ ก็มาดูการทำงานของเครื่องรีดนมตัวนี้นะครับ รีดไปทั้งหมดแล้ว สี่ตัว ได้นมมากี่ลิตรแล้วไม่รู้นะครับ นมอยู่ข้างในนี้นะครับ วิธีการทำงานของเครื่องนี้ก็คือ นี่นะครับ อ่ะ เสียบเข้าไปที่เต้านมนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ แล้วก็มีเร่งเร็ว เร่งช้าได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเร่งเครื่องก่อน ให้นมมันออกก่อนนะครับ มันใช้ระบบแบบสุญญากาศ แล้วก็เครื่องนี้เป็นตัวทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวดูเวลานมมันออกมันก็จะไหลออกมา ตามท่อ เราต้องดูจังหวะไอ้นี่ด้วยนะครับ น้ำนมมันออกแล้วเราก็ต้องเบาเบาเครื่อง ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว
น่าจะเลือกโค้
ลองดูนะครับ ออกยัง
ยัง
นี่นะครับ นมอยู่ในนี้นะครับ รีดมาแล้วก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้ ลูกแพะกินนะครับ ยังยังยังนะครับ เดี๋ยวรอให้สูญญากาศมันทำงานก่อนนะครับ นี่นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ รีดมาแล้วก็จะเอานมมาใส่อยู่ในนี้นะครับ เครื่องเป็นแบบนี้นะครับ สมัครเล่นนะครับ ทดลองไปเรื่อยนะครับ นมก็ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะวิ่งมาตามสายนี้นะครับ เนี่ยครับ มาตามนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นในสายไหมครับว่าเนี่ยครับ นมวิ่งมา น้ำนมก็จะออกมาอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยครับ ดูดนี่เต้าอยู่ในนี้นะครับ ดูดออกมานะครับ พอเวลานมออกแล้วเราก็ปรับเครื่องให้มัน ช้าหน่อยนะครับ ไม่ต้องแรง เพราะว่าไม่ต้องดูดเยอะ ดูดเยอะเดี๋ยวเต้านมอักเสบนะครับ นี่นะครับ น้ำนม วิ่งมาตามสายนะครับ จูดจูดจูดแบบนี้นะครับ ต่อไปไอ้เจ้าก็ไม่ต้องดูดแล้ว ทุกวันเจ้าก็จะเอาปากดูด แล้วก็ เอานมมาให้ลูกแพะกินนะครับ นี่นะครับ หลังจากรีดนมมาแล้วนะครับ วันนี้มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ถังนี้เจ็ดลิตร น่าจะได้ประมาณสัก ห้าลิตรนะครับ ในช่วงเย็นนี้ที่รีดมาแล้วก็อันนี้ก็จะมีสมาชิกนะครับ ที่จะมารอกินนมเห็นไหมครับ นี่นะครับ สมาชิกที่จะกินนมเป็นลูกแพะบอนะ ตัวนี้เป็นแพะลูกผสมนะครับ ลูกผสมอีกสองตัว เกิดจากแม่ซาแนนนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราไปรีดนมกันฝาแฝดนะครับ คู่นี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นบอร้อยทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะเอานมมาบรรจุใส่ขวดนะครับ เอาขวดขวดนมมา เมียนมาเป็นพิธีกรหน่อย เอามาดูดิว่าเป็นยังไง นี่คือขวดนมนะครับ ที่ น้องเมียนจะเดี๋ยวต้องมาทำนะบรรจุขวด เดี๋ยวบรรจุใส่ขวดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูขั้นตอนการป้อนนะครับ นี่หิวกันมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะกินแบบไหนนะครับ นมสดๆรีดจากเต้านะครับ อ่ะป้อนเลยเมียนก็ได้ป้อนก็ได้อ่ะ นี่นะครับ หลังจากรีดนมมานะครับ ก็ เอามา ให้เจ้าพวกนี้แหละครับ กินนะครับ ก็ ลองทำที่กินนมนะครับ แล้วก็ โหตอนนี้ฝนตกแรงมากนะครับ แล้วก็เอามาจับเมียนจับตัวมันเอียงมาดิ เอาพวกนี้เข้าไปตัวไหนยังไม่ได้กินเอาเข้าไปจับเข้าไป นี่นะครับ กินแป๊บเดียวหมดขวดเลยนะครับ หมดเลย อ่ะก็ฝึกให้เขากินที่ขวดนะครับ กินที่ขวดนมแบบนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมเขาก็จะไปดูดเอาที่ขวดนมนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คืออีกหนึ่งอย่างของความน่ารักของลูกแพะนะครับ เนี่ยครับ ดูดกันแป๊บเดียวหมดขวด เรียบร้อยเลยครับ